แล้ว พวกกูทั้งหมดเนี่ยกูร้องไห้เพราะเจ็บใจที่ด่ามึงไม่ได้เนี่ย ฮะเพราะว่าทำไมถึงด่าไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นมีมารยาทไงไม่อยากปากหมาไม่อยากปากจัดไม่อยากปากเจ๋งไงไม่อยากไฟกับใครไง ก็เลยไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมีราวไงทุกคนมีมารยาทไงสลิ่มเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนมีมารยาทสลิ่มส่วนใหญ่เป็นคนมีความเรียบร้อยสลิ่มส่วนใหญ่เป็นผู้ดีสลิ่มส่วนใหญ่เป็นคนที่คิดดีทำดีสลิ่มส่วนใหญ่จะไม่ด่าใครสลิ่มส่วนใหญ่คิดว่าด่าแล้วจะเข้าตัวเองก็เลยไม่ด่าทีนี้เป็นไงล่ะพวกมันก็อุ้ยออกศึกออกฤทธิ์ออกเดชโพสต์แล้วโพสต์อีกพอไม่มีใครด่ามันเริ่มชะล่าใจโพสต์แล้วโพสต์อีกโพสต์อีกโพสต์ซ้ำโพสต์ซาก โพสต์ไปเรื่อยๆด่าไปเรื่อยๆดูมันดิ นี่กูตัดสินใจอยู่นานนะก็จะลุกขึ้นมาด่าไอ้พวกฝูงไฮยีน่าเนี่ย จริงๆแล้วด่าแล้วไม่ได้อะไรหรอกชีวิตฉันน่ะฉันก็ไม่ควรจะลุกขึ้นมาด่าใครหรอกนั่งจิบชาสบายๆอยู่ก็ดีแล้วไม่ควรจะลุกขึ้นมาด่าใครหรอกแต่พวกมันสำนึกไหม ไม่มีใครมาสั่งมาสอนเนี่ยมันสำนึกไหมพ่อแม่ก็สั่งสอนไม่ได้เนี่ยมันสำนึกไหมมันแซะอยู่ได้มันเลื่อยอยู่ได้มันถึงขั้นจะออกนิรโทษกรรมคนที่หมิ่นประมาทสถาบันสำคัญของชาติมันถึงขั้นออกกฎหมายนิ